ทำอะไรแบบเดิมๆ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า แล้วก็ได้รับความสำเร็จมากกว่านี้ การที่เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้นะคะ จะประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ๆ ก็คือกายกับจิต กายก็คือร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ที่เราสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ ส่วนของจิตเนี่ยนะคะ ยังแบ่งออกเป็นจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกนะคะ จิตสำนึกเนี่ยมีแค่ 5% เท่านั้นเองนะคะ ที่อยู่ในส่วนของการคิดวิเคราะห์หาเหตุผล ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของตรรกะนะคะ ส่วนจิตใต้สำนึกเนี่ยมีถึง 95% ซึ่งเป็นส่วนที่ เก็บรวบรวมข้อมูล ความเชื่อแล้วก็ความทรงจำ และคนส่วนใหญ่นะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกนะคะที่มีส่วน 95% นะคะเขาเป็นส่วนที่ โปรแกรมในเรื่องของความเชื่อและความทรงจำและเป็นความทรงจำของคนอื่นที่สร้างแล้วก็เอามาโปรแกรมใส่ไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา มันจึงเป็นเรื่องปกติที่เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเราจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้เราจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และวิธีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โดยการที่เราต้องไปรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเรา มันมีวิธีเดียวค่ะ คือการทำสมาธิค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะพี่ปาจะมาบอกว่าการทำสมาธิจะช่วยในเรื่องของการรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกได้อย่างไร